สวัสดีครับอยู่กับผมตุ๊บศักดานะครับและที่นี่สายพิณรถมือสองนะครับ หรือว่าบริษัทสายพิณออโต้คาร์จำกัดสาขาสำนักงานใหญ่วังสมบูรณ์ครับ นะแล้ววันนี้ก็จะพามา ชมรถรุ่นเก่าๆบ้างนะครับเป็น ในส่วนของรถเก๋งค่ายโตโยต้านะครับเป็น TOYOTA VIOS ปี 2013 ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังของผมนี้เป็นเจ้า TOYOTA VIOS ปี 2013 นะครับรถคันนี้ใช้งานอยู่ที่แสนต้นๆนะฮะ ปีเก่าๆรุ่นเก่าๆนะมาดูกันว่าภายนอกภายในเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะโดยรอบด้านนอกก่อนแล้วกันนะสำหรับด้านหน้าก็จะเป็น กระชังหน้าโครเมียม นะแบบนี้ไฟตัวนี้เป็นไฟธรรมดาอยู่นะครับไฟตัดหมอกจะไม่มีให้นะครับเพราะว่าเป็นตัว J นะฮะตัวเริ่มต้นของ TOYOTA VIOS ของรุ่นนี้นะฮะ สีด้านนอกก็จะเป็นสีเทานะครับ สวยๆงามๆสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อก็จะเป็นตอนนี้เปลี่ยนล้อแม็กให้เรียบร้อยละเป็น ขอบ15นะครับ ใช้ยางขนาด 195/55 นะฮะขอบ15สวยๆครับล้อสีทองแบบนี้ด้วยนะฮะดูเข้ากันดีนะฮะสำหรับสีบอลตัดกับสีทองนะฮะในส่วนของสีรอบนอกก็ยังเป็นเดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ นะ ดูสวยงามนะใครที่กำลังมองหารถส่งสบายๆกับ ตัวเก่าๆหน่อยนะฮะแต่ยังใช้งานสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับตัวนี้ผมแนะนำเลยนะฮะกับ TOYOTA VIOS คันนี้พาไปชมด้านในนะฮะด้านในห้องโดยสารว่ามี มุมไหนสวยๆบ้างนะฮะหรือว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะตามผมมาเลยครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ มาดูการทำงานฟังก์ชันต่างๆของระบบภายในนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างยังใช้งานสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะฮะสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้ อาจจะปีเก่าหน่อยนะฮะเป็นดีไซน์รุ่นเก่าๆหน่อยแต่ก็ยังไม่ล้าสมัยนะสำหรับตัวนี้ อาจจะเป็นตัวหายากในอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่าเรือนไมล์ตัวนี้อยู่ เป็นเรือนไมล์ที่แบบอยู่ระหว่างคอนโซลตรงกลางนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของ TOYOTA VIOS ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว J ก็ฟังก์ชันอะไรก็อาจจะไม่หวือหวามากการปรับกระจกเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะทุกมุมนะครับ โอเคขึ้นลงได้ปกตินะครับสำหรับกระจกไฟฟ้านะครับ การปรับกระจกมองข้างก็ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะฮะใช้มือปรับนะฮะหมุนเอาอิดอิดอิดนะฮะปรับองศาเอานะฮะ ตัวนี้วิ่งใช้งานอยู่ที่ 113,621 กิโลนะครับ ก็แสนต้นๆนะถือว่าไม่หนักมากนะสำหรับคันนี้ เครื่องเล่นเป็น CD เป็นเครื่องเล่น CD วิทยุทั่วไปนะการปรับโหมดของพัดลมแอร์ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ขับสบายๆ ตัวนี้ได้ถุงลมคู่แล้วนะสำหรับปี 13 ได้ถุงลมมาคู่แล้วเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะนั่งสบายๆกระชับร่างกายนะครับแล้วก็เครื่อง บังแดดทั่วไปใช้งานได้ปกตินะไฟส่องสว่างในหัวเก๋งมีทั้งหมด 2 ที่นะฮะมีตรงคนขับและผู้โดยสารด้วยนะยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ถือว่า เครื่องยนต์หรือว่ารุ่นปี 13 เนี่ยก็ยังไม่ได้ขี้เหร่มากนะยังใช้งานได้ดีเลยที่สำคัญผ่อนสบายๆนะคันนี้ราคาไม่แพงมากไม่แรงมากนะน่าใช้อยู่นะคันนี้ ลองไปนั่งในส่วนของตอนหลังดูว่ามันจะกว้างขวางแค่ไหนนะฮะสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้ รอบเครื่องหรือว่าเสียงเครื่องยนต์นะฮะยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีสะดุดนะ อาจจะแสงอาจจะไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ เป็นห้องโดยสารตอนหลัง ก็กว้างขวางนะครับ นะ ที่นั่งก็กว้างขวางนั่งได้ก็สบายๆครับ มีที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสาร1แก้วนะฮะ ก็เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กแหละนะครับเป็นรถเก๋งนะใช้ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะครับประหยัดไม่ได้แบบกินน้ำมันมากมายนะ เดี๋ยว feeling การขับขี่เดี๋ยวผมจะไปรบกวนพี่ต้นเนี่ยช่างต้นเดี๋ยวพาให้พี่ต้นพาลองขับดูให้ดู feeling การขับขี่ดูว่าการขับขี่ยังใช้งานได้ดีไหมนะฮะใช้ความเร็วหรือว่าการที่แบบอยู่บนท้องถนนจริงๆเนี่ยมันขับได้ดีไหมนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนไปดูแน่นอนนะครับในส่วนของช่วงทดลองขับเดี๋ยวผมไปรบกวนพี่ต้นนะเป็นช่างใหญ่ที่ สำนักงานใหญ่ที่นี่ฮะไปให้พี่ต้นลองขับดูแล้วก็ดู feeling ของการขับขี่นะแล้วก็เทคนิคต่างๆนะของการขับขี่จริงด้วยแล้วกันสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะไปเดี๋ยวลงเราไปตาม เรียกว่าไปรบกวนชาวบ้านอีกแล้วนะฮะไปสำหรับเจ้าตัว TOYOTA VIOS ปี 2013 นะ มันยังใช้งานได้ดีนะคันนี้ฮะ เดี๋ยวตามหากันพี่ต้นไปไหนวะ ตามหาตัวเนี่ยเจอแล้วพี่ต้น ไปไหนเนี่ย พอดีผมจะพา
เก็บ
ไปทดลองขับ Vios อะพี่เดี๋ยวผมจะรบกวนพี่ขับหน่อย
โอ้วุ่นวายอะ
เฮ้ยหน่อยเดียวสองขวด
นมสองขวด
เร็วๆ <laughs> รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาจริงๆเลยเรา โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวพี่ต้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่ต้นพาขับแล้วกันมาละเดินมาละ นี่ฉายาช่างต้นจอมพลัง วุ่นวายจริงนะคนนี้เนาะ ทดลอง feeling ของการขับขี่นะครับเพื่อความ ปลอดโปร่ง
ปลอดภัย
<laughs> เพื่อความปลอดภัย รัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยและถูกกฎจราจร ไปครับพี่ต้น ตัวนี้เป็น TOYOTA VIOS ปี 2013 เครื่องยนต์ 1,500 นะพี่ต้น
ในส่วนของ ปีพูดถึงปีเนี่ย
ครับ
กับอายุเยอะรถเนี่ยนะครับเรียกใหม่ก็ ส่วนของ ยางขอบกระจกอะไรเนี่ยมันน่าจะเสื่อมไปแล้วนะแต่ตัวนี้ยังโอเคอยู่
ใช่ ก็ถือว่าเจ้าของเดิมก็รักษาดีนะพี่เนาะ
ใช่
มาถึงนี่เขาทำอะไรบ้างอะพี่อันดับแรก
ทั่วไปก็ เช็คก่อนครับเช็คช่วงล่างดูยางนะครับ
ๆครับ
น้ำมันเครื่องของเหลวนะเราเช็คให้
ก็คือเรา
ไม่ได้เช็คนะเราเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนให้เลยใช่ไหมเปลี่ยนจาก
ใช่ครับไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยน
ของใหม่เป็นของเก่านะพี่เนาะ
เอาของใหม่ของเขาออกแล้วก็ของเก่าเราใส่เข้าไป
เอาเลยโอ้ยไม่เอาดินะฮะก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคันเนาะ
ใช่ทุกคัน เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์นะเปลี่ยนให้หมด
ครับแล้วถ้าเกิดแบบอย่างไอ้ที่ปัดน้ำฝนไม่ดีเงี้ยเปลี่ยนให้ไหมพี่
เปลี่ยนทำไมใช้ได้อยู่ฝนไม่ตก
<laughs> ผมคนตลก
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน อะไรที่ไม่ดีนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ความเร็วทั่วไป 90 กิโลเมตร 100 กิโลเมตรนะพี่ มันไม่โค้งเลยพี่เนาะ
ไม่คุ้ม
มันนิ่งนะ ไอ การเติมลมนี่มีส่วนไหมพี่
การเติมลมมีส่วนโครงเคงไหมเหรอ
ใช่
มันก็ไม่ถึงกับมีส่วนมากขนาดนั้นนะ
แต่ความ balance มันก็มีบ้างใช่ไหมพี่
ใช่การเติมลมก็ทำให้นุ่มนวลนะครับประหยัดน้ำมันเติมลมถ้าเติมลมเยอะก็ประหยัดน้ำมันเติมลมน้อยก็ได้การความสนุกความนุ่มนวลแต่ว่าจะกินน้ำมันหน่อย
อ๋อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ของการขับขี่ Vios คันนี้นะครับ ใช้ความเร็วปกติ ระยะกิโลเมตรมันจะมืดหน่อยพี่ระยะกิโลเมตร กับปีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance กันนะพี่เนาะ
ใช่ แสดงว่าเจ้าของเขาก็ไม่ได้ใช้จน มากมายนะใช้ก็ใกล้ๆงานเนี่ย
ครับ ห้องโดยสารหรือว่าอะไรก็กว้างนะ
แล้วส่วนก็ดูแลดีนะ
ครับ
เข้าส่งเข้าศูนย์อะไรตามระยะของจริง
ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบใครที่กำลังมองหารถที่แบบส่งถูกๆนะ ตัว ปี 2013 เนี่ยถือว่าเก่าหน่อยรุ่นเก่าหน่อยแต่ตัวนี้อาจจะเป็นอนาคตเนี่ยคนตามหานะเพราะมันเป็นตัวแบบอะไรเรือนไมล์อยู่ตรงกลาง
มัน ดูแลง่าย
อืม
รถตัวของส่วนของ Vios เนี่ยจะดูแลง่ายไม่เหมือนพวก
อ่ะ
ที่มันเป็นระบบไฟฟ้าส่วนใหญ่
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น มันก็กึ่งหน่อยมันไม่เยอะจนเกินไปนะครับ
กึ่งนะ ไฟฟ้ากึ่งแมนนวล คือรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีแบบ
กระจกอ่ะมันจะเป็นไฟฟ้าแต่อันนี้ก็จะเป็นแมนนวลอยู่
เป็นแมนนวลอยู่มันก็ปรับสบายแล้วมั้ยเนาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปแบบบางคนหลังคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายบางคนก็อาจจะแบบขับอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ใช่
มีเทคนิคในการดูแลรถเล็กๆน้อยๆไหมพี่ต้น
ก็มีนะ
นะ
อย่าง
อย่างเช่นแบบว่ารถ คันที่มันแซงเราไปขับแรงไปเงี้ยเราทำไงพี่
เชนเกียร์ดิครับ
<laughs> ไม่เราก็ปล่อยเขาไปอย่างงี้
เอาล่ะ
เนี่ยไว้ใจไม่ได้จริงคนนี้นะฮะ
ก็เชนเกียร์ดิครับ
อ่า
การดูแล
อือฮึ
บำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับหลักๆก็
ครับผม
นะครับ ตื่นเช้ามาหรือว่ามีเวลาว่างเปิดฝากระโปรงหน่อยนึงนะ
อ่า เฮ้ยเปิดกระโปรงเลยพี่
เปิดฝากระโปรงรถ
เอา <laughs> นึกว่าได้เปิดกระโปรงอย่างอื่นแต่ผมมาคิดเยอะด้วย
ก็
<laughs> ครับ
เช็คน้ำมันเครื่องเช็คหม้อน้ำหน่อยนะครับก็
อ่าฮะ ครับ
ดูแลกันไปแต่ส่วนของเรื่องของเราก็ดูแลแค่ตาเปล่าที่เราเห็นนะครับ
ใช่
ส่วน
เรื่องภายในหรือว่าระยะกิโลต่าง
นั่นก็จะเป็นใบนัดเช่นใบนัดแบบนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไรนะครับ
ๆอ่าฮะ ครับ อือฮึ
น้ำมันเครื่องนี่สำคัญนะครับ
อืม
มันอาจจะเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะราคาไม่สูงนะ
ครับ
แต่ว่า มันทำให้เราเสียหายได้เยอะนะ
ใช่
สมมติถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องไม่ดีอย่างเงี้ย น้ำมันเครื่องที่ไม่ตรงกับ
ถ้าเปรียบเป็น
ความต้องการของเครื่องยนต์
อ่าฮะ
อย่างเช่น รถใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องการน้ำมันเครื่องที่ไหลเร็วหรือใสอย่างเงี้ยเราไปใช้น้ำมันที่มันหนืดจนเกินไปนะครับก็ทำให้เครื่องที่มันมีปัญหาได้
ครับ อือฮึ อ๋อ อ๋อ
ระยะยาวก็ทำให้เครื่องหลวมเร็ว
ครับ
นะครับมีเขม่ามี อยู่ตามฝาทรงฝาสูบมันก็จะมีของมันอยู่
อ๋อนี่เป็นเทคนิคเล็กๆในการเลือกซื้อน้ำมันเครื่องด้วย
ใช่ครับ
นะความรู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะพี่เนาะ
ก็ นั่นแหละครับเข้าตามระยะ เราให้เข้าตอนไหนแล้วก็เข้าตอนนั้นอย่าไป
ครับแต่อันดับแรกๆคือเช็คน้ำกับน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญหน่อยเวลาเดินทางไกลๆด้วยนะ
ใช่ครับ
หมั่นเช็คหน่อยนะครับ
น้ำเนี่ย
น้ำนะครับอย่าเก็บไว้นานนะครับผมนะฮะ
น้ำต้องแช่ตู้ครับ
น้ำ
ไม่งั้นกินไม่ได้
เดี๋ยวผมพาไปชมที่อื่นนะครับพอดี <laughs> นี่ฮะก็เป็นเทคนิคเล็กๆเลยกันนะพี่ต้นเนาะถือว่าเป็นการขับขี่ด้วยแล้วก็ให้ความรู้วันนี้รบกวน
ครับผม
ให้พี่ต้นมานะรีบรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยเลยพี่นะ โอเคแล้วครับนะก็
งานไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยว
ทำอะไร
เจ๊ก็โทรตามอีกเนี่ย
<laughs> อะไรไม่เกี่ยวกับผมเลยครับผม นี่ฮะก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆแต่ feeling ของการขับขี่ก็ใช้งานได้ปกติเลยคันนี้ นะ
นิ่มครับนิ่ม
นิ่มด้วยแล้วก็เงียบห้องโดยสารรู้สึกเงียบนะ
ดังทุกอย่างครับจังเว้นแต่
เฮ้แมว อันนี้ลองเดี๋ยวขออนุญาตลองใช้ความเร็วขึ้นมาอีกสักนิดนึงแล้วกันประมาณ120นะฮะเดี๋ยวผมจะพาชมความนิ่งหรือว่าอะไรต่างๆในตัวรถ
ก็ยังได้อยู่นะยังไล่รอยยิงได้อยู่
นะฮะ ก็คือยังขับสบายๆนะฮะแต่ที่สำคัญขับไม่เกินกฎหมายกำหนดดีแล้วครับ แต่เกิดที่มีธุระต้องไปทำหรืออะไรก็ใช้ความเร็วแต่คุณต้องอย่าประมาทนะครับ
ครับผมยกนี่
นะฮะ
อย่าลืม
เปิดไฟใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม
ไม่ใช่ นี่ต้องรัดเข็มคอฮะ
<laughs> อ๋อรัดเข็มขัด เข็มขัดนี่แหละ
อ๋อ
อยู่ด้วยกันได้นะคนบ้าคนบ้านะครับผมนะฮะ
ไม่ได้
<laughs> โอเคครับนี่ก็เป็น feeling ของการขับขี่นะ เป็นการขับขี่บนท้องถนนจริงนะของตัว Vios ปี 13 นะ 2013 กับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ใช้งานได้ดีครับสมมุติแบบไม่เชื่อลองมาทดลองขับ และที่สำคัญออกรถ 700
กราบ
นั่นไงแค่นั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรมาก สวยงามนะครับ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากพี่ต้นด้วยกันนะ นี่ฮะก็เป็นการรีวิว TOYOTA VIOS ปีเก่าหน่อยนะแต่ยังใช้งานได้สมบูรณ์แบบแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆจาก พี่ต้นนะครับหรือว่าช่างใหญ่ประจำสายพิณรถมือสองนะฮะสาขาสำนักงานใหญ่นะ มาหาแกได้ที่นี่นะฮะถ้าเกิดใครมาตามทวงหนี้อยู่ก็มาตามได้เลยพี่ต้นอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับ
ไปวางท่าไหนช่วงนี้
<laughs> พอได้มี200 <laughs> โอเคครับผมนะฮะยังไงฝากติดตามเพจสายพิณรถมือสองแล้วก็ช่อง YouTube สายพิณรถมือสองไว้ด้วยนะครับก็จะมีผมมีพี่ต้นแล้วก็มีเซียต้าหรือว่าใครที่ว่างๆเนี่ยผมก็จับมาถ่ายคลิปลงเพจลง Facebook ลง YouTube นะพี่นะ โอเคครับผมนะฮะวันนี้ ไปพี่ต้นเอ้าแกอยู่ทำอะไรนะ
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณพี่ต้นครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ